สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสในซีซั่นใหม่แบบนี้นะคะ กับถอดรหัสดวงรายเดือนมีนาคม 64 และมาเข้าเรื่องกับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ
การงานในเดือนนี้จะได้ความไว้วางใจจากเจ้านายหรือผู้ใหญ่สนับสนุนให้ดูแลงานเพิ่มขึ้น มอบหมายงานที่สำคัญให้ทำ ต้องสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ แต่อาจมีคนไม่ค่อยชอบคอยปั่นทำให้เกิดความวุ่นวาย ทำให้เกิดความเครียดได้ และควรระวังคำพูดหรืออารมณ์ในการทำงานอาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้นะคะ ต่อในเรื่องการเงิน ช่วงเดือนนี้การเงินจะต้องประหยัดกันหน่อย อาจไม่คล่องตัวเท่าไหร่ การเงินที่คิดว่าจะได้กลับมากลับไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้ หรืออาจมีผลจากการไว้ใจคนมากเกินไปจนทำให้เราเดือดร้อนวุ่นวายได้ และไม่ควรก่อหนี้สินเพิ่ม ควรใจเย็นประคับประคองไปก่อน แล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูในเรื่องความรักในเดือนมีนาคมนี้ ไม่ควรเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไป และไม่ควรพูดจาด้วยคำพูดประชดประชันต่อกัน ควรใจเย็นค่อยพูดจาด้วย กันด้วยเหตุและผล และเป็นช่วงที่มีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกัน ทำให้เกิดการงอนกันบ้าง ควรลดลงบ้างนะคะ ส่วนคนโสดในช่วงเดือนนี้จะเงียบๆไปก่อน อาจมีการรักษาแผลใจอยู่ก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพในเดือนนี้ ควรระวังสุขภาพการอักเสบเจ็บคอท้อง กระเพาะลำไส้ หรืออาจมีการอักเสบเจ็บตาได้นะคะ
ถอดรหัสดวงรายเดือนจบแล้วนะคะ ถ้างานช่วยส่งกำลังใจกันเยอะๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามทันด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ